คือเขากำลังกกไข่กันอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นไข่ชุดแรก
บางคู่ก็เริ่มให้ไข่กันแล้วให้ลูกแล้ว แล้วก็เริ่มที่จะเข้าคู่กันอีกก็หลายคู่เลย
ครับคู่นี้ไข่แล้ว
อันนี้คอกแรกเลยไหมคะ
คอกแรกครับ
ค่ะ
เพราะที่นี่จะเป็นนกหนุ่มสาวหมด
ค่ะอ๋อแอบเข้ารังแล้วด้วยค่ะ
ตัวเมียแหละ ตัวเมียแอบเข้ารังแล้ว
ค่ะ อีกไม่นานแล้วนะ
เป็นเบิร์ดไม่ขอบตาสีเหลือง
ค่ะ
แต่ว่าลำเขาสวยมากเป็นลำที่ว่าหายากคัดนกให้มันสีสันสวยให้
ใช่สวยมาก ค่ะ
ลูกค้าเห็นแล้วชอบ
ค่ะ
ให้มันสีสะดุดตาอย่างขาวตาแดงสีเหลืองสีพายเงี้ยขายไปแล้ว2
ค่ะ ค่ะ แล้วบางก็เก็บไว้
1
หนึ่งค่ะ
เขามาเอาไปตั้งแต่ลูกป้อน
ค่ะ โห นี่ขายกันตั้งแต่ลูกป้อนเลยนะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะคะ วันนี้เราจะพามาชมนกเลิฟเบิร์ดแล้วก็ cockatiel นะคะ ที่บ้านของบางสมคิดนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำบางสมคิดค่ะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อสมคิดครับ
ค่ะ
หรือเขาเรียกบังคิดก็ได้
บางคิดนะคะค่ะ
ครับ
บางคิดก็มีเลี้ยงเลิฟเบิร์ดกับ cockatiel นะคะค่ะ
ครับมีเบิร์ดใบขอบแล้วก็
ค่ะ
cockatiel
ค่ะ
cockatiel ก็เพิ่งจะเริ่ม
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริม
เป็นอาชีพเสริม
ค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพหลักคืออะไรอะคะ
คือเลิกจากการเลี้ยงวัวก็มาเลี้ยงนก
ค่ะ อ๋อเลี้ยงวัว
เพราะว่ามันใช้พื้นที่น้อย
ค่ะ
ใช้ต้นทุนน้อย
ค่ะ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ด้วยนะคะ ตรงนี้
เป็น ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมนกเลิฟเบิร์ดกับ cockatiel กันเลยนะคะ
สำหรับองค์นี้ก็อายุพร้อมทำอายุประมาณ 6-7 เดือน
ค่ะ
มันก็จะไข่ดกเลี้ยงลูกเก่ง
ค่ะ
เป็นนกสีล่างแต่ว่าเลี้ยงลูกเก่งไข่ดก
ค่ะ แต่ว่าเขาเคยให้ลูกกันบ้างหรือยังคะคู่นี้
ยังครับเป็นนกรุ่นนกพร้อมทำ
ยังนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอเข้าคู่กันละ เข้าคู่กันดีด้วย
ถ้ามันก็เข้าคู่แล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะคะ
อีก
รุ่นลูกเขา
ประมาณ 2 เดือนก็เข้ารังก็แหละ2 เดือนไม่เกิน3 เดือน
ค่ะ
บังให้ทานอะไรครับทำไมนกตัวใหญ่แล้วก็สีสดมากเลยครับ
ก็มีอาหารเบิร์ดรวมแล้วก็หญ้าขนกะเพราแล้วก็ข้าวเปลือก
ค่ะ หญ้าขนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการให้ลูกดกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ยาขนยา
ค่ะ
บำรุงเรื่องร่างกายให้เกี่ยวกับการวางไข่
ค่ะ
กะเพราก็คือป้องกันโรค
ค่ะกะเพราก็ป้องกันหวัดได้ด้วย
ป้องกันหวัดป้องกันโรคได้หลายอย่างกะเพราอ่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอรุ่นลูกกันนะคะ คู่นี้
ครับ
ค่ะสำหรับกรงนี้นี่คือเขากำลังกกไข่กันอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นไข่ชุดแรก
ไข่ชุดแรกนะคะ
ครับ
พ่อแม่อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นขาวเหลืองที่นิยมอันมาก
อ่า
แม่ไอตัวเมียก็สีเหลืองอกไข่อยู่ตัวผู้สีขาวอยู่ด้านนอก
ค่ะได้ไข่ประมาณ5ฟองนะแต่ว่าเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะติดเท่าไหร่นะคะ
ครับ ครับ
สำหรับตัวนี้ก็คือพ่อเขา ค่ะ
เป็นสีขาวที่นิยมมาก
ค่ะแม่เขาเมื่อกี้ก็สีเหลืองค่ะ
สีเหลือง
อันนี้ก็เป็นคอกแรกของเขา ค่ะก็เมื่อกี้เห็นไข่เขาแล้วเนาะ5ฟองสำหรับคู่นี้นี่ก็คือสีอะไรกันบ้างคะเนี่ย
แต่ตัวเมียสีขาวตัวผู้สีเขาเรียก
ค่ะ
white face
ค่ะอันนี้ก็นก ให้ไข่แล้ว
รอบสองแล้ว
อ๋อรอบแรกได้ไปเท่าไหร่คะกี่ตัวคะ
3 ตัว
รอบแรกได้ไป3ตัวแล้วตอนนี้ก็กำลังไข่
ไข่อยู่รอบสอง
ค่ะ ปีหนึ่งเนี่ยเขาจะไข่ประมาณสักกี่รอบคะถ้าเป็น cockatiel
ประมาณ5 รอบ
ประมาณ5รอบนะคะค่ะ
ครับ 5-6 รอบ
โหถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ 5-6 รอบ
ครับ ฮอกจะไข่ถี่กว่า bird
ค่ะไข่ถี่กว่า
จะ
bird ค่ะ
ให้ลูกถี่กว่า bird
ค่ะแล้วการที่จะเริ่มมีลูกเนี่ยเขาจะต้องอายุประมาณเท่าไหร่คะ
1 ปี
1 ปีนะคะ
1 ปี
ค่ะปกติทางฟาร์มเนี่ย จะได้นกประมาณสักกี่ฟองคะ
ประมาณ 4-5 ฟอง
4 ถึง 5 ฟอง
แล้วแต่
ค่ะ
4 ฟอง 5 ฟอง
ค่ะ อันนี้ก็ไข่กันแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ไข่แล้ว
อันนี้ก็คือไข่ของเขานะคะตอนนี้ได้เท่าไหร่นะคะ4
4ครับ
ค่ะแล้วคิดว่าจะไข่อีกไหมคะ
อ๋อมันเต็มแล้วประมาณ4 ฟอง 5 ฟอง cockatiel
อ๋อน่าจะ
ไม่เยอะไปกว่านี้
ค่ะน่าจะเต็มที่แล้วอันนี้น่าจะไม่ไข่แล้วก็เดี๋ยวรอวันที่เขาจะแตกออกมา
ใช่
ค่ะ สำหรับคู่นี้ล่ะคะ
ตัวผู้ว่าสีเหลืองเข้มตัวเมียสีขาว
ค่ะ เหลืองเข้มมากเลยนะคะอันนี้เพิ่งเริ่มจะเข้าคู่กัน
เพิ่งเริ่มเข้าคู่
ค่ะอันนี้ก็รอลุ้นกันนะคะว่าจะ
จะวางไข่เมื่อไหร่
เข้าคู่นานหรือยังคะเนี่ยคู่นี้
บางคู่ใช้เวลาเดือนเดียวบางคู่ก็2 เดือน
ค่ะ อันนี้ก็น่าจะใกล้แล้วไหมคะแอบมีเข้ารังบ้างหรือยังคะเนี่ย
เริ่มที่จะเข้ากันได้แล้ว
ค่ะเดี๋ยวต่อไปก็ต้องรอลุ้นกันต่อนะคะอันนี้ค่ะอันนี้นี่คาดหวังสีอะไรคะเนี่ย
ครับ ก็ตามพ่อตามแม่แหละ
กะตามพอ
ขาวบ้างเหลืองบ้าง
ค่ะ
เป็นสีนิยมเลยแหละขาวเหลืองเนี่ย
ค่ะ
แล้วเหลืองมันเหลืองเข้ม
ค่ะ
เหลืองเพออ่ะ
ค่ะ
ทางนี้เขาเรียกเหลืองเพอ
สวยมากเลยอะสีเนี้ย
เพราะนั่นมันจะเป็นเกล็ดสวย
ค่ะ
ถ้าอายุเยอะแยะบางทีก็ มีแดงๆขึ้นอะไรเงี้ยเป็นเกล็ดแดง
ค่ะ อันนี้เราก็จะตื่นเรานิดนึงนะคะ
เพราะนกเพิ่งเริ่มเข้าคู่
ค่ะ
มันยังไม่ซอฟ
ค่ะ
อันนี้ก็ ตัวเมียก็เป็นสีมุกเป็นลายมุก
ค่ะ
ตัวผู้ก็เป็นสีกั๊ก
ค่ะมุกกับกั๊ก
เขาเรียก กั๊กเหลืองมุกกับกั๊ก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกสาวนก ใกล้ จะไข่แล้วแหละ
ค่ะอ๋ออันนี้ก็คือเริ่มที่จะไข่กันแล้ว
ส่วนใหญ่ ที่บ้านนี้ก็จะเป็นนกพร้อมทำ
ค่ะ
เป็นนกสาวนกหนุ่ม
ค่ะ
เพราะว่าจะไม่เอานกพ่อแม่จะเอานกรุ่นรุ่นมาเลี้ยง
ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นรุ่นลูกเขากันนะคะ
อันนี้ก็ใกล้แล้ว
น่า
คิดว่าไม่น่าจะเกิน2
ค่ะ
เดือนก็คงได้ผล
ค่ะ ค่ะสีเขาสวยนะคะ
ครับ
สีเขานวลอ่ะ
เป็นที่นิยมเพราะว่าเป็นลายมุกเป็นลายกั๊ก
ค่ะ ค่ะแล้วสีเขาสวยด้วยค่ะ
ลูกเขาจะออกมาเป็นแบบไหนครับเนี่ย
ก็ตามพ่อตามแม่
ตามพ่อกับแม่ใช่ไหมคะ
บางถ้าคน
ค่ะ
เลี้ยงเล่นจะชอบเป็นลายมุกเป็นลายกั๊ก
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะชอบลายมุกคนที่ชอบเลี้ยงเล่นน่ะ จะหาลายมุกเลี้ยง
ถ้ารุ่นลูกเขาเนี่ยพอจะทราบราคาจำหน่ายไหมคะ
800 บาทถึง 1,000
ค่ะอันนี้ก็ราคาก็ขึ้นลงตามตลาดด้วยเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะแต่ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะคะ
ได้ครับคุยกันได้
ค่ะ สำหรับคู่นี้ล่ะคะ
คู่นี้ก็เป็นสีเดียวกันสีเหลือง
ค่ะ
ตัวผู้ก็เหลืองตัวเมียก็เหลืองอันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มเข้าคู่เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้มีเริ่มที่จะเข้าคู่หลายคู่เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นนกเริ่มเข้าคู่
งั้นอีกประมาณสักเดือนน่าจะเริ่มได้ไข่กันบ้างแล้วนะเดือนถึง 2 เดือนนะคะค่ะ
ประมาณนั้นแหละ ประมาณเดือน2 เดือนก็
ค่ะ
น่าจะไข่กันหมด
ค่ะเริ่มจะได้ลูกกันนะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็นกปีไหมคะเนี่ย
อันนี้ก็ประมาณ1 ปีครับ
ค่ะส่วนมากบางจะให้เขาเข้าคู่กันตอนอายุ1 ปีเหรอคะ
ใช่ครับพอได้1
ค่ะ
ปีก็จะเริ่มจับเข้าคู่
ค่ะเขาจะสมบูรณ์ที่สุดใช่ไหมคะ
อย่าเร่งอย่าเร่งให้ได้สักปีหนึ่ง
ค่ะ แต่ทาง ค่ะ
เวลามีลูกมันก็จะแข็งแรง
ค่ะ
พอเร่งเร็วผลเสียคือลูกไม่แข็งแรง
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันเป็นนกหนุ่มสาวเพิ่งเริ่มเข้าคู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะพ่อสีอะไรแม่สีอะไรคะเนี่ย
พ่อสีเหลือง
ค่ะ
ตัวเมียก็เป็นลายมุกครับ
ค่ะอันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มเข้าคู่กัน
เริ่มเข้าคู่ครับ
ค่ะ
เพราะว่า
มีเยอะเลยอะที่กำลังเริ่มที่จะเข้าคู่ค่ะ
ใช่
รายได้เยอะเลยครับดูแล้ว
ค่ะของบังมี cockatiel ทั้งหมดกี่คู่คะเนี่ย
12 คู่ครับ
12 คู่ค่ะอันนี้ก็บางคู่ก็เริ่มให้ไข่กันแล้วให้ลูกแล้วแล้วก็เริ่มที่จะเข้าคู่กันอีกก็หลายคู่เลย
ครับ
ค่ะ สำหรับคู่นี้ล่ะคะ
ไข่แรก
ค่ะ
เป็นสีเหลืองทั้งคู่
สีเหลืองทั้งคู่พ่อเหลืองแม่เหลือง
และ
ค่ะ
ไข่แล้วคู่นี้ไข่แล้ว
อันนี้คอกแรกเลยไหมคะ
คอกแรกครับ
ค่ะ
เพราะที่นี่จะเป็นนกหนุ่มสาวหมด
ค่ะ อันนี้ดูลูกเขาหรือยังคะเนี่ยได้กี่ฟองคะไข่
สามสีเพราะว่าเป็นคอกแรกเขา
ค่ะเดี๋ยวเรามาดู ค่ะเดี๋ยวเรามาดูลูกเขากันนะคะว่าจะได้สักกี่ฟอง
มันเป็นคอกแรกเขา
อันนี้คือคอกแรกก็คือได้3ฟอง
ครับ
ค่ะไม่น่าไข่แล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังมีอีกไหมคะเนี่ย
ไม่น่าแล้วแหละ
ค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อนะคะเนี่ยว่าจะมีเชื้อสักกี่ฟอง ค่ะอันนี้ก็คือคอกแรกออกมา3เลยนะคะ
ครับ อันนี้ก็ลายมุกก็เป็นเพศเมีย
ค่ะ
ส่วนสีขาวก็เป็นเพศผู้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกที่จับคู่ใหม่เหมือนกัน
ค่ะเพิ่งที่จะเริ่มเข้าคู่ใหม่
อันนี้เริ่มเข้ารังแล้ว
อ๋อแอบเข้ารังแล้วด้วยค่ะ
ตัวเมีย ตัวเมียแอบเข้ารังแล้ว
ค่ะอีกไม่นานแล้วนะ โอ้แสดงว่า เดือนกว่าๆ2 เดือนอะบางจะได้ลูกนกอีกเยอะเลย
ใช่ประมาณนั้น
ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าจะได้สักกี่ฟอง
ครับ
ค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเลิฟเบิร์ด
ครับ
ค่ะสำหรับกรงนี้นี่คือสีอะไรกันบ้างคะ
อันนี้เป็นเบิร์ดไม่ขอบตาสีเหลือง
ค่ะ
แต่ว่าลำเขาสวยมากเป็นลำที่ว่าหายาก
ใช่สวยมาก ค่ะ ล้ำเขาจะออกสีอะไรอ่ะ
ลำก็คือโคนหาง
ฟ้าฟ้า
ฟ้าม่วง
ใช่ไหมคะ สีสวยมากเลยอ่ะไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะคะสีนี้
หายาก
หายากนะคะ
หน้าจะแดง
ค่ะ
ตัวเหลืองแล้ว มันสวยที่ลำ
ค่ะอันนี้นี่นกอายุกี่ปีแล้วคะเนี่ย
อันนี้เป็นลูกล้าวผมเองผมเก็บเอาไว้
ค่ะ ค่ะเขาเคยให้ลูกกันบ้างหรือยัง
ยังอันนี้เป็นโรงรังที่ทางผมเก็บเอาไว้เอง
อ๋องั้นแสดงว่าพ่อแม่เขามีอยู่
มีอยู่
อันนี้ก็คือรุ่นลูกของเขา
รุ่นลูกอันนี้อันนี้รุ่นลูก
ค่ะ อ๋ออันนี้
ถ้าผมอยากได้จำหน่ายไหมครับ
ขายครับ <laughs> อันนี้พร้อม
<laughs> แบ่งได้
แบ่งได้ครับพร้อมจำหน่าย
ค่ะ ค่ะถ้าจำหน่ายกันนี่ราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ยสีนี้
ถ้าสีนี้ผมก็ขายอยู่ 2,000 คู่ละตัวละ
ค่ะ อ๋อ
1,000
ตัวละ1,000คู่ละ2,000
อันนี้
ค่ะสีแต่เขาสวยมากเลยอ่ะค่ะดูในกล้องไม่แน่ใจว่าจะชัดหรือเปล่าแต่ถ้าสีจริงอ่ะเขาสวยมากค่ะ นกอายุประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณ5 เดือน
ประมาณ5 เดือนนะคะ สีเขาเต็มที่หรือยังเนี่ย
ยังครับยัง
ยังนะเนี่ยยังจะไปได้อีกนะ สีเขายังจะสดไปกว่านี้อีกค่ะ
พอเขาหนึ่งขวบปีนึงเนี่ยเขาจะสดกว่านี้ ผัดขนแล้วอ่ะสีจะสดกว่านี้
ค่ะ
สวยกว่านี้สีจะสดกว่านี้
ค่ะ สำหรับคู่นี้ล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นลูกลาเหมือนกันเป็น fallow
ค่ะ
เป็นขาวตาแดง fallow
ทั้งคู่นะคะ
ครับทั้งคู่ครับแต่ว่าคนละคอก
ค่ะ ค่ะ
นกผมจะเก็บเอาไว้คอกละตัว
ค่ะ
จะไม่เก็บเยอะ
อันนี้นี่เริ่มที่จะเข้าคู่กันเหรอคะ
ยังครับยังเป็นนกเด็กอยู่ครับ
อ๋อ เป็นนกเด็กอยู่ ค่ะ อันนี้แบ่งจำหน่ายได้บ้างไหมคะเนี่ย หรือว่ารอเข้าคู่
ได้ครับอันนี้พร้อมจำหน่ายอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ <laughs> ถ้าจำหน่ายนี่ราคาประมาณเท่าไหร่อะคะเนี่ย
ประมาณตัวละ 1,500 ครับ
ค่ะ ประมาณตัวละ 1,500 นะคะ
ครับ
ทางบางนี่ก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ทั่วประเทศนะคะ
ครับผม
ค่ะ บางเริ่มเลี้ยงนกน่ะมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
3 ปีแล้วครับ
3 ปี
ครับ
แรกเลยเลี้ยงอะไรคะ
หงหยกครับ
หงส์หยกค่ะ
หงหยกแล้วก็เบิร์ดขอบตา
ค่ะ แต่ปัจจุบันก็เป็น
เป็นเบิร์ดไม่ขอบกับ
เลิฟ ไม่ขอบกับ cockatiel
ครับ
ค่ะ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเลี้ยงกันมา3 ปี แล้วก็เป็นรายได้เสริมใช่ไหมคะนี้ค่ะ
ใช่ครับเป็นรายได้เสริม
ค่ะ พอจะบอกได้ไหมคะเนี่ย
มัน
เดือนหนึ่งประมาณสักเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ประมาณ 10,000 บาทครับ
ประมาณเฉลี่ยแล้วก็ประมาณเดือนละ 10,000 ได้นะคะ
ครับ
พีคสุดๆเลยเคยได้เท่าไหร่คะเนี่ย
เคยได้ถึง 20,000 ครับ
ต่อเดือน
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เลี้ยงประมาณจะกี่คู่นะคะอันนี้
ก็
ถ้าเลิฟเบิร์ดนี่กี่คู่คะ
ผมจะเลี้ยงอยู่ประมาณ50คู่แต่ตอนนี้เหลือไม่ถึงเพราะว่าเดือนที่แล้วมีลูกค้ามาซื้อไป20คู่20 กว่าคู่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เกือบ30คู่อ่ะเดือนที่แล้วอ่ะตอนมกรา
ค่ะ ถ้าเรา อ๋อ ก็มีแบ่งไปบ้างแล้ว
ลูกค้า แบ่งไป
จำนวนคู่ก็เลยลดลง ค่ะ
แบ่งไป30คู่อ่ะแบ่งไปเยอะ
ค่ะ อันนี้ก็ถ้าเราเลี้ยงเยอะเนี่ย รายได้เราก็จะเยอะ
เยอะตาม
ค่ะ แต่ถ้าเราเลี้ยงน้อย รายได้ก็จะลดลงเหมือนกันแต่ก็ยังมีจำหน่ายกันเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นรายได้
เราคัดนกให้มันสีสันสวยให้
เสริมนะคะ ค่ะ
ลูกค้าเห็นและชอบ
ค่ะ
ให้มันสีสะดุดตาอย่างขาวตาแดงสีเหลืองสีพายเงี้ย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเข้าคู่ใหม่เป็นสีพาย
ค่ะ พายทั้งคู่นะคะ
เป็นพายทั้งคู่ครับ
ค่ะ เพิ่งจะเริ่มเข้าคู่
ครับ
ค่ะ นกอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ประมาณ1 ปีครับ
ค่ะ เลิฟเบิร์ดเราก็จะเข้าคู่กันก็ประมาณ1 ปีเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวที่จะเริ่มเข้าคู่นี่มีเยอะไหมคะ
เออสำหรับ bird มีไม่กี่คู่หรอกมันเป็นนกอยู่เดิมเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดือนที่แล้วแบ่งขายไปเยอะมาก
ค่ะ
ก็เลยเหลือไม่เยอะเดือนที่แล้วแบ่งขายไป30คู่
ค่ะ แบ่งขายไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ
แบ่งขายไปเยอะมาก
ค่ะ
คือลูกค้าเขาติดใจ
ค่ะ
ขอมาขอรอบสองรอบสาม บอกพอแล้วพอแล้วเหลือน้อยแล้ว
<laughs> มีการบอกพอแล้วด้วย
ให้ เก็บเอาไว้เลี้ยงมั่งลูกค้าจะเอาหมดเลย
<laughs>
เขาบอกว่านกล้าวนี่สีสวย
ค่ะ แต่สวยจริงๆค่ะ สีเขาสวยมากเลยอะค่ะ
นี่ต้องเบรกเอาไว้อะไม่งั้นหมดแล้ว
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็รอรุ่นลูกกันต่อไปนะคะ
เขาจะมาตามจะมาเอาให้หมดแล้วบอกที่ให้ไปนะครึ่งกว่าแล้วนะ
<laughs>
เหลือไว้บ้างเถอะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นนกพ่อแม่ที่ให้ลูกมาหลายคู่แล้ว
ค่ะ รุ่นแรกๆกันเลยนะคะอันนี้ก็ให้ลูกมาเยอะแล้วเหมือนกันค่ะ
ให้ลูกมา 4-5 คอกแล้ว
ค่ะ พ่อสีอะไรแม่สีอะไรกันบ้างคะเนี่ยคู่นี้
พ่อก็สี ครอบขาวฟ้า
ค่ะ
แม่ก็ยอขาวขาวนวลนวล
ค่ะ อันนี้นี่ตอนนี้เขามีลูกอยู่
อันนี้มีลูกอยู่3ตัว
ค่ะ อันนี้ก็คือลูกของเขานะคะ
ครับ
ค่ะ
รอบนี้ได้3ตัว
ค่ะ ปกติจะได้ประมาณสักกี่ตัวคะเนี่ย
4-5 ตัว
ค่ะ แต่รอบนี้ก็คือได้3ตัว
ครับอากาศมันร้อน
ค่ะ อากาศร้อนนี่ก็มีผลต่อการฟักไข่ของเขาเหมือนกันนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะ ที่นี่ก็คือจะให้เขากกเองแล้วก็รอจนลงรังใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอจำหน่ายกันต่อไปนะคะ
ครับคือบางคนเอามาซื้อตั้งแต่ลูกป้อนก็มี
ค่ะ บางคนก็มารับกันตั้งแต่เป็นลูกป้อนเลยนะคะ
กลัวไม่ทัน
ค่ะ
<laughs> รีบเอาก่อนเลยเอาไปป้อนเอง
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็ เหลือลูก1ตัว
ค่ะ
ตัวอื่นตัวพี่ๆมันก็ หายไปแล้ว
พ่อแม่เขาเป็นอะไรคะตัวไหนคะเนี่ย
พ่อแม่ก็เป็น ลายลายเหลืองอ่ะ
ค่ะ
พ่อแม่เขาว่าสีฮีไบโนตาแดง
ค่ะ
ก็มีลูกหลายตัว
ค่ะ
ตัวอื่น ลูกค้าซื้อไปแล้วผมก็เอาไว้1ตัว
อ๋อ ค่ะ
เก็บไว้ตัวหนึ่ง
ค่ะ อันนี้เขาได้กี่ตัวคะลูก
ลูกคอกนี้ได้3ตัวเหมือนกัน
อ๋อ มีแบ่งขายไปแล้ว2
ขายไปแล้ว2
ค่ะ แล้วบางก็เก็บไว้
1 เขามาเอาไปตั้งแต่ลูกป้อน
1 ค่ะ ค่ะ โห นี่ขายกันตั้งแต่ลูกป้อนเลยนะ บางจำหน่ายราคาประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย ถ้าของคู่นี้
คู่เนี่ยถ้าลูกมันผมขายตัวละ500 400 300ถึง500อ่ะ
ค่ะ ค่ะ ราคาก็เริ่มต้นที่300ถึง500
ครับ
ค่ะ
เป็นนกสีสด
ค่ะ สีสวยมากเลยอ่ะ สีสดมากค่ะ
ครับ พายโอบอนหน้าขาว
แล้วก็ม่วงชินนามอน
แล้วก็ม่วงชินนามอน
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็คือ มีลูกกันหรือยังคะคู่นี้
มีแล้วครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นพ่อแม่
มีลูกแล้วใช่ไหมคะตอนนี้มีไข่อยู่ไหมคะ
อ๋อลูกจำหน่ายไปแล้ว
อ๋อลูกจำหน่ายไปแล้วเดี๋ยวก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าสีสวยนะคะ หายากไหมเนี่ยถ้าเป็นสีนี้ ไม่ยากใช่ไหมคะ ค่ะ
นกไม่ขอบเขาจะ พายเขาจะสวยกับเพื่อนละ
ค่ะ สำหรับคู่นี้ล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นพ่อแม่มีลูกอยู่ในรังลูกเพิ่งแตก
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในรัง3 ตัวมั้ง
ค่ะ อันนี้ก็คือให้ลูกกันแล้วเหมือนกัน
ให้ลูกแล้ว
ค่ะ พ่อสีอะไรแม่สีอะไรนะคะนี้
สี บูครอบขาว
ค่ะ
ครอบขาวตัวคอย
เป็นบูครอบขาวสคอย
บูครอบขาว turquoise ค่ะ
กับบูแท้
ค่ะ อันนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคะอันนี้ค่ะ อันนี้ก็ให้ลูกหรือยังนะคะตอนนี้
ให้ลูกแล้วอยู่ในรัง3 ตัว
ค่ะ สำหรับตรงนี้ก็คือลูกของเขานะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือให้เท่าไหร่คะเนี่ย3เหรอคะ
3 ตัวไหมครับ
ค่ะไม่แน่ใจว่าได้ไข่กี่ฟองอะนะแต่ได้ลูกมา3นะคะ
ครับ
ค่ะอีกไม่นานนะคะสีนี้ก็จะเริ่มมีจำหน่ายกันแล้วนะคะ
ครับ
สำหรับคู่นี้ล่ะคะ
อันนี้ก็เป็น silver ครอบปูน
ค่ะ
แล้วก็ creamino ตาแดง
ค่ะ
creamino ก็เป็นตัวเมีย
ค่ะ
ครอบปูนก็เป็นตัวผู้
อันนี้นี่คือนกอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ประมาณ1 ปีครับ
ค่ะให้ไข่หรือยังคะนี้
อันนี้ยังครับอันนี้เพิ่งเอามาใหม่ครับ
ยัง ค่ะเพิ่งเริ่มจะเข้าคู่กัน
ครับ
ค่ะสำหรับโรงเรือนนะคะบางที่ใช้ในการเลี้ยงนกก็ค่ะอันนี้นี่คือขนาดเท่าไหร่คะเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ประมาณ6 คูณ 6ครับ
6 คูณ 6นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วกรงล่ะคะกรงของเลิฟเบิร์ดนี่เราใช้ขนาดประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็50 คูณ 60
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะเขาก็สามารถที่จะบินได้ไกลเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวสีนี้ก็รอลุ้นลูกกันต่อไป
ครับ
สีเหลืองสวยมากเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่สีที่นี่สวยมากเลยอะค่ะ ถ้าของดูจากตาเปล่าอะสีก็จะสดมากเลยอะค่ะแต่ผ่านกล้องไม่แน่ใจว่าจะสดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยสีสดมากเลยค่ะ
ครีมฟอลโล่หน้าขาวตัวเมีย
ค่ะ
ตัวผู้ว่าเหลืองหน้าแดงครับ
ค่ะ นี่ก็สีสวย
อันนี้ก็มีลูกแล้ว
ค่ะ อันนี้ให้ลูกแล้วเหรอคะ
ให้ลูกแล้วอยู่ในรัง
ค่ะอันนี้เป็นคอกแรกหรือว่าให้มาหลายคอกแล้วคะเนี่ย
ให้มาหลายคอกแล้วครับ
อ๋อให้มาหลายคอกแล้วงั้นแสดงว่านกก็ปีกว่าแล้ว
ว่า
ค่ะแต่สีเขาสวยสีนวลนวลสีสวยมากเลยอะค่ะเดี๋ยวเรามาแอบดูลูกเขากันนะคะอันนี้ก็คือลูกของคู่เมื่อสักครู่นะคะ สวยมากเลยอะ เขาได้อะไรกันบ้างคะเนี่ย
เป็นครอบแดงตัวหนึ่งเป็นพาลีดอิซาเบล
ค่ะโอ้สีสวยมากเลยอ่ะค่ะ
อืม
สวยเหมือนพ่อแม่เขาเลยนะคะนี้ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวอีกไม่นานจะได้จำหน่ายกันแล้ว
ครับ
ค่ะ อีกประมาณเท่าไหร่ถึงจะลงรังคะเนี่ย
อีกประมาณ2 เดือนครับ
ค่ะ อันนี้น่าจะถึงเดือนหรือยังคะ
ประมาณได้ครับ
นะประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะนี้ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเราจำหน่ายนี่ลูกเขาประมาณเท่าไหร่เนี่ย
สวยๆเลยครับเนี่ย
ถ้าสวยอย่างนี้ผมก็ขายตัวหนึ่งก็600-700แหละ
ใช่ ค่ะหูสวยมากสำหรับคู่นี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นพ่อแม่ครับ
ค่ะ พ่อเป็นสีอะไรแม่เป็นสีอะไรกันบ้างคะเนี่ย
พ่อก็เป็น olive หน้าแดง
ค่ะ
ตัวเมียก็ cinnamon ครอบขาว
ค่ะ
ก็กำลังแตกลูกอยู่ในรัง
ค่ะ อันนี้ก็คือให้ลูกแล้ว
ให้ลูกแล้ว
ค่ะ
ลูกแตกไม่กี่วันเนี่ยอยู่ในรัง
อ๋อลูกเพิ่งแตกนะคะ อันนี้เป็นคอกแรกของเขาไหมคะ
อันนี้ก็ 3-4 คอกแล้ว
ค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดอะค่ะ ที่สนใจจะมาเยี่ยมชมหรือว่ามาซื้อนกที่ฟาร์มอะค่ะ ที่ตั้งของที่นี่ก็คือ
คลอง
ค่ะ
17 ตำบลดอนฉิมพีอบต.ดอนฉิมพีอำเภอบางน้ำเปรี้ยว
ค่ะ จุดสังเกตใกล้ๆที่นี่ก็คืออะไรอะคะ
จังหวัด อบต.ดอนฉิมพี
อบต.ดอนฉิมพี
ครับ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าบางน้ำเปรี้ยวคลอง17
ใช่ครับ
ค่ะคลอง17นะคะ ค่ะ แล้วเบอร์ที่สามารถติดต่อทางฟาร์มได้อะค่ะ ทางบางได้อะค่ะ
086-055-6703
ค่ะ อันนี้ก็สามารถติดต่อกับทางบางสมคิดได้เลย
ครับ
บางสมคิดไม่มีเพจหรือว่า Facebook นะคะ สามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์โทร หรือว่ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์มนะคะ มาเยี่ยมชมได้ทุกวันไหมคะ
ครับ ได้ทุกวันครับ
ค่ะ ถ้าจะมาก็โทรมานัดกันก่อนนะคะค่ะ
ครับ
ทางบางเองก็สามารถที่จะจัดส่งนกให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลูกเขากันต่อนะคะสำหรับตรงนี้ก็คือลูกของเขาที่แตกเพิ่งแตกออกมาเลยนะคะเนี่ย
เพิ่งแตกไม่กี่วันครับ
ค่ะ ได้กี่ตัวคะเนี่ย
เหมือนสองตัวครับ
ประมาณ2เหรอคะ
ครับ
ค่ะ มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะคะอันนี้ค่ะ ที่จะเริ่มมีลูกจำหน่ายก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ก็มีเยอะอยู่
ค่ะ อันนี้ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาเยี่ยมชม นกของบางสมคิดได้นะคะ คลิปนี้เราก็พาชมนก cockatiel แล้วก็เลิฟเบิร์ดกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย